หวานเบ้ยเบ้ยไปเนาะเฮ้ย เอาหัวหน้าสำนักลงน้ำวันนี้เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อเสียน้ำไทยนะเด้อ ห้ามโดดเด้อห้ามโดดเด้อพรครับพิจิตรนาวาวัดใหญ่วิทยาครับ
พาพี่น้องมาเลาะเบิงเลาะชม งานแข่งเรืออำเภอบ้านหวานครับ ตำบลชะโนดครับตำบลชะโนด ตำบลชะโนดอำเภอบ้านหวานครับเพิ่นจัดขึ้น เป็นงานประเพณีครับเป็นงานประเพณีประจำปีครับ แข่งเรือ ยาว ก็มี40ฝีพายแล้วก็55ฝีพายครับ12ฝีพายแน่ครับ จัดขึ้น3รุ่นครับ3รุ่น เป็นเวลา2มื้อครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกครับมื้อแรก เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับเป็นมื้อแรก ก็มีงาน เรือเขาร่วม งานก็หลายลำพอสมควรครับพี่น้อง มีทางพี่น้องทางสปป.ลาวแน่แล้วก็ทางพี่น้องฝั่งไทยแน่ ส่งเรือเข้าร่วมแข่งขันครับ เป็นรอบคัดเลือกครับเป็นรอบคัดเลือกมัน เป็นบรรยากาศของ งานแข่งเรือ ตำบลชะโนดครับ ซึ่งก็มี พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเขามาร่วมงาน หลายเลยทีเดียวครับพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว ก็ส่งเรือเข้ามาร่วมกัน หลายลำพอสมควรครับ ตามผมได้ยินชื่อมานี่ก็ แถวๆย่านลุ่มแม่น้ำโขงนี่ก็ช่วงนี้ประเพณีแข่งเรือสิมีเกือบทุกหมู่บ้านนะครับ เป็น เรือคุ้มเรือวัด แล้วก็ พี่น้องไทบ้านร่วมกันพายครับ เป็นงานประเพณีสองฝั่งโขงครับ ไปพุ่น ก็ เป็นงานช่วงเรือครับมาพี่เป็นงานแข่งเรือครับ <laughs> เป็นบรรยากาศ งานประเพณีครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับเป็นบรรยากาศ ของพี่น้องมาร่วมการร่วมงานครับ ครับ เป็นมื้อแรกครับมื้อแรกผมเก็บบรรยากาศมื้อแรกมาฝากพี่ฝากน้องครับนี่ครับ เดินเลาะหลายหม่องหลายแจหลายบ่อนครับ พี่น้องทั้ง บ้านไก่เรือนเคียงก็มาเข้าร่วมงานกัน หลายขนาดครับ ช่วงยามมื้อเช้ายังประมาณนี้ครับพี่น้อง มื้อแรกฝนสิตกเลยครับพี่น้อง ฝนตก สายๆมาก็จังว่าเห็นแดดแหน่จักหน่อยครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศของลูกเรือเพิ่นครับ แข่งขันเลยทีเดียว <laughs> เอาเต็นท์เอาหยังมากางแล้วก็อยู่ข้างในครับ อยู่ข้างในเวลา พายเรือมาแล้ว กินข้าวกินน้ำก็อยู่ในเต็นท์นะครับ เป็นซุ้มลูกเรือนี่ครับ บ้านนั้นบ้านนี้ พี่น้องทั้งฝั่งพุ่นแหน่ แต่ก็ต่างจังหวัดแหน่ครับมารวมกัน มากหน้าหลายตาครับพ่อค้าแม่ขายนี่ครับผมยังย่างเลาะเบิ่งนี่ เป็นบรรยากาศ งานแข่งเรือ ตำบลชะโนดครับตำบลชะโนด ทีมงานเพิ่นจัดเต็มเลยครับ <laughs> มีแต่ผู้กำกับครับพี่น้องลูกเรือเพิ่นครับ นั่งรอคิว ถ้าคณะกรรมการเพิ่นเรียกก็ลงเรือทันทีเลยครับ รอคำสั่งมาเถาะรอคำสั่งความเตรียมพร้อม ของพี่น้องชาวเรือนี่ครับ เราเบิ่งเลาะชม บรรยากาศภายในงานครับ ผมเองก็สิเลาะกลับไปแหล้วครับพี่น้อง <laughs> มีธุระปะปังก็เลยสิกลับก่อนครับ เป็นบรรยากาศขากลับที่ย่างไปใส่รถผมก็ได้ ย่างไปใส่รถใส่เรือเลยเก็บภาพบรรยากาศมา ฝากพี่ฝากน้องพร้อมครับ เพราะว่า ติดธุระปะปังก็เลยสิกลับก่อนครับ เลยบ่ได้อยู่ฮอดจบงานครับ ครับ เป็นบรรยากาศริมโขง งานแข่งเรือตำบลชะโนดครับตำบลชะโนดนะครับ มองเบิ่งมองชมมองเชียร์นี่กว้างขวางครับบรรยากาศ นี่ครับ กางเต็นท์เป็นหม่องเป็นหม่องเป็นแจไปนักท่องเที่ยวมาเบิ่งก็ สะดวกสบายครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับฝนตกเช้าแล้วครับฝนตกเช้าแล้วแต่เช้าฝนตกแรงครับ สายมาก็ได้บรรยากาศพอดีครับ เป็นงานประเพณีบุญแข่งเรือบ้าน บ้านชะโนดครับหาดชะโนด เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับนี่ครับ คนกำลัง มาร่วมงานครับ ฝนตกมื้อเช้านี้ฝนตกแรง ครับ กำลังสิกลับคือกันผมก็ได้ ครับ เป็นบรรยากาศ งานแข่งเรือครับงานแข่งเรือ ขออนุญาตจากพี่จากน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับน้อง พ้อกันโอกาสหน้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมสวัสดีครับ